แม่อาร์ตเดินมรรคเหมือนพระสารีบุตรนะคะชอบชอบปัญญินทรีย์นะคะแต่ว่าคนเดินมรรคทางปัญญินทรีย์เนี่ยจะจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคำว่าเหนื่อยของแม่อาร์ตคือพอมันทิ้งบ่อยๆอ่ะมันละนันทีได้เร็วได้อะไรอย่างเงี้ยจิตมันจะตื่นค่ะยิ่งเราปล่อยวางมากๆเนี่ยจิตมันจะสะอาดผ่องแผ้วอย่างเงี้ยกายหยาบมันจะแทบไม่อยากนอนเลยอันเนี้ยแม่อาร์ตเป็น ช่วงเดินมรรคช่วงนั้นแม่อาร์ตถือว่านอนน้อยมากๆนะคะแต่ว่าก็ไม่เพลียแปลกมากๆเอ่อการปล่อยวางการอธิการเห็นเกิดแบบในรูปเวทนาสัญญาสังขารในสมาธิใช่ไหมคะอ๋อง่ายมากเลยลูกยิ่งในสมาธินะในชีวิตประจำวันจะจะยากกว่าด้วยซ้ำเอ่อในสมาธิเนี่ยจริงๆแล้วแม่อาร์ตจะบอกหนูว่าหนูไม่ต้องไปสนใจเลยว่าเอ่อเวลาเรานั่งสมาธิรู้ลมจิตว่างมีอารมณ์อันเดียวเนี่ยเวลาจิตเราอะไปส่งออกไปไปรู้เอ่อเวทนารู้รู้รูปเนี่ยถ้าเรารู้ลมตลอดเนี่ยเรียกว่ารู้รูปอันนี้ดีนะคะตถาคตให้เราเกาะตรงนี้ไว้ก่อนลมลมเนี่ยก็คือรูปอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็พอเป็นเวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์หรือว่าตัวอุเบกขาสัญญาก็คือการคิดในอดีตสังขารก็คือการรู้อนาคตวิญญาณก็คือการที่จิตมันไม่นิ่งมันไปรู้ทั้งสี่ขันธ์ที่แม่อาร์ตพูดเมื่อกี้คือรูปเวทนาสัญญาแล้วก็สังขารอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเวลานั่งสมาธิเราไม่ต้องไปสนใจผืนนานะลูกเราเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปรู้ว่าอันเนี้ยมันคือเรานั่งสมาธิรู้ลมอยู่แล้วจิตมันปรุงส่งออกไปข้างนอกไปคิดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ว่าอันนั้นคือเวทนาอันนั้นคือสัญญาอันนั้นคือสังอันนั้นคือสังขารเรามีหน้าที่แค่พอมันส่งออกไปแล้วเรารู้สึกตัวเรามีสติรู้สึกตัวแล้วว่ามันออกไปนอกจากสมาธิเราดึงมันกลับมารู้ลมอันเนี้ยเท่ากับเรารวบการเห็นเกิดดับทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารได้เลยคือดึงกลับมาทีเดียวเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์แต่ส่วนใหญ่แต่แต่แรกๆถ้าถ้าละนันทีไม่ได้หรือดึงกลับมาไม่ได้เร็วขนาดนั้นไปพิจารณาก่อนก็ได้ว่าอ๋อเราสุขเมื่อกี้เราเราหรือว่าเราคิดอดีตอยู่แล้วเราคิดไปสิบนาทีห้านาทีแล้วถึงได้รู้ว่าอ้าวตายแล้วฉันนั่งสมาธิคิดไปห้านาทีแล้วดึงกลับมาลมอันนั้นอ่ะเราจะรู้ด้วยตัวเองอ๋อเราคิดสัญญาเก่าเราคิดหรือเราปรุงแต่งอนาคตอยู่ เนี่ยเราดึงกลับมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าผู้มีอินทรีย์ที่ดีปันปันอินทรีย์สูงๆเนี่ยเขาจะไม่ไปสนใจผืนนาว่าอันนั้นมันคือเวทนาสัญญาหรือสังขารหรือเป็นรูปอย่างเงี้ยแล้วเขาจะดึงกลับมาเลยนะคะแต่ถ้าเรายังไปไปคิดอยู่นานๆเอ่อพอเราดึงกลับมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แหละว่าเมื่อกี้เราคิดเรื่องเวทนาอยู่นะเมื่อกี้เราคิดเรื่องสัญญาอยู่นะเมื่อกี้เราปรุงแต่งสังขารอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นละนันทีการดึงกลับมารู้ลมหายใจเนี่ยแหละ เนี่ยแหละค่ะก็คือในสมาธิเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นเกิดดับได้เลยวิธีเห็นเกิดดับก็คือว่า เมื่อกี้เราไปคิดอดีตอยู่อ่าไปคิดปรุงแต่งว่าเมื่อวานเนี่ยเราเจอคนว่ามาอย่างงู้นอย่างนี้หรือพ่อแม่ไม่พอใจเราหรืออะไรเงี้ยเราก็พอเราอ้าวฉันคิดอยู่นี้นามีสติอ่าคิดอยู่แล้วฉันดึงกลับมารู้ลมเมื่อกี้ที่ฉันคิดพอหลังจากฉันรู้ลมแล้วเนี่ยความคิดเมื่อกี้เรื่องสัญญาเนี่ยมันดับไป อันนี้คือดับสัญญาดับแล้วก็รู้กายเนี่ยเกิดการอยู่กับลมเนี่ยเกิดแล้วเนี่ยค่ะเกิดดับง่ายแค่นี้เอง ดูแบบนี้นะคะจะทำให้เราหลุดพ้นได้จะทำให้เราเห็นว่า ตัวตนเนี่ยไม่ใช่เราได้ยังไงของตนไม่ใช่เราได้ยังไงทำไปบ่อยๆแรกๆเนี่ยพวกหนูอาจจะงงว่าการดูแค่นี้เหรอที่จะทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่เป็นเรานี่ไม่ใช่ตัวตนของเรานี่แหละค่ะจริงๆทำไปเรื่อยๆตอนนี้เชื่อพระพุทธเจ้าไปก่อนนะคะการจะมาให้อธิบายเข้าใจโดยระดับสมองอาจจะยาก แต่ว่าท่านบอกแล้วว่าทางทางการเห็นของของว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเกิดจากการเห็นเกิดดับของของขันธ์ห้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ดูแบบนี้แหละค่ะดึงมันกลับมาแต่ถ้า เอ่อเรายังไม่ไหวนะคะเราไปคิดนานๆบางทีคิดนั่งสมาธิคิดเป็นครึ่งชั่วโมงไม่รู้คิดบางทีคิดอาจจะทั้ง คิดเวททั้งมีเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารปนกันมั่วซั่วไปหมดเนี่ยไม่เป็นไรเราก็ดึงเมื่อไหร่ที่มีสติรู้ตัวเราก็ดึงมันกลับมาที่ลมอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแล้วว่าที่คิดเมื่อกี้อยู่ครึ่งชั่วโมงมันดับไปแล้วตอนนี้มาอยู่มาอยู่กับลมมาอยู่กับกายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือการเห็นเกิดดับในสมาธิได้เลย